สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับหน้าตู้ปลายี่สิบสี่นิ้วนะครับผม ก็วันนี้จะมาแปลกๆหน่อยนะครับ พอดีผมได้ปลาใหม่มานะครับ จากทางบ้านพอดีแม่ผมลงมาจากเชียงรายมากรุงเทพนะครับ แล้วอาผมเขาหาปลาให้มาพอดีนะครับ แต่เป็นปลาที่แบบคงเหลือในสต็อกอะครับ <laughs> ผมก็เลยเขาเขาก็เลยเก็บมาให้ผมหมดเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาชมกันว่ามีปลาอะไรบ้างกันดีกว่านะ เอาเป็นตัวที่ซิ่งที่สุดในในนี้ผมเลยครับ นี่เลย ปลา มะไฟนะครับ มะไฟแดงนะครับ โคตรซิ่งนะครับ ทรงนี่แบบเป็นกลุ่มเป็นตระกูลเดียวกับวงปลาตะเพียนเลยนะ มะไฟแดงนะ ผมว่าหลายๆคนที่อยู่ทางชนบทน่าจะรู้จักดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีอยู่ทั่วไปไหมก็ไม่ได้ทั่วไปนะครับ ก็เป็นอยู่ลุ่มแม่น้ำโขงเหมือนกันนะครับผม นี่ตัวผู้นะครับ สังเกตได้ตรงไหนคือครีบบนแดงๆเนี่ยนะ พอมาดูตรงๆนะ มันแบบอารมณ์แบบเป็นร่างเดียวกับพวกโอเดซ่าบาร์บหรือว่า Black Ruby Barb เลยนะ แต่แค่เป็นของปลาไทยนะครับ โคตรสวยนะ ผมเห็นแล้วแบบ อื้อหือ ปลาไทยมันสวยว่ะนะ แบบซิ่งๆเลยอะแบบไม่ดึงไม่ดึงไม่ถึงว่ามันจะสวยขนาดนี้นะครับ นี่ นี่นะ โคตรเท่นะ แต่ให้ดูมีนี่นี่โคตรซิ่งอ่ะ อันนี้คือถ้าล่างมันฮีทนี่แบบจะแดงกว่านี้อีกนะ ดูดิ แค่นี้ก็แดงมากๆนะในกล้องเนี่ยนะครับ ดูตัวนี้ ตัวนี้แผลน่าจะโดนตอดมานะครับ จากการขนส่งนะ นิดหน่อยนะครับผม มีไม่เยอะเท่าไหร่ ตัวเล็กนะ ตัวเล็กก็น่ารักดีนะครับผม ส่วนตัวเมียมันก็จะจืดๆหน่อยนะครับ นี่ นี่ ตัวเล็กก็มี โคตรเท่นะครับ มะไฟจุดเด่นเขาจะมีจุดปลายหลังแล้วก็ครีบบนแดงๆหน่อยนะครับ โอเคครับผม สายพันธุ์แรกไปแล้วนะมะไฟเสร็จแล้วปุ๊บ สายพันธุ์ที่สองแล้วกันนะครับ ซิลกุหลาบนะครับผม นี่อยู่ตรงหน้าเรานี่เลยนะครับ นี่เป็นตัวเล็กนะครับ ถ้าตัวใหญ่มันจะเริ่มแดงแล้วนี่นี่นี่ <laughs> เร็วอะทุกคน นี่ไหมพอเห็นไหมนี่ครับซิลกุหลาบ นี่ครับ จะออกแบบเป็นลุงๆเลยนะ คือแบบเลี้ยงเป็นกลุ่มนี่แบบโคตรสวยอะผมว่านะ ถ้าเลี้ยงมาเป็นกลุ่มอะครับเนี่ยพอเห็นไหมมันเร็วอะทุกคนนี่ตัวเล็กนะครับนะครับซิลกุหลาบหมดเลยนะครับ ที่เห็นท้องท้องแดงๆอ่ะ ปาดเขียวหน่อยนี่คือกุหลาบหมด แล้วคือจุดเด่นผมที่ผมชอบมันนะ มันดูอารมณ์แบบปลาเนียนๆอะ <laughs> เข้าใจคำว่าปลาเนียนไหมทุกคน คือแบบมันคลีนคลีนไงไม่รู้อะนะ มันแบบตัวมันแบบ ดูแบบนุ่มๆเนียนๆตาไงไม่รู้ <laughs> ครับผม ก็ ก็เป็นกุหลาบนะครับ พอดูไกลๆมันวิงวับวิงวับมากเลยนะกุหลาบอะพอมันเห็นชัดมากไงนะ นี่ นี่คือกุหลาบนะ กุหลาบตัวใหญ่ นะครับผม อ่ะแล้วไปสายพันธุ์ต่อไปดูว่ากุหลาบเขาก็จะอยู่ ที่ลำน้ำลำธารหน่อยนะครับ เหมือนอารมณ์แบบปลาฉีดสีเลยเว้ย <laughs> แต่แม่งเป็นธรรมชาติมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวสายพันธุ์ต่อไปนะครับ ก็คือ ปลาซิวหนวดละกันที่ผมเรียกนะซิวซิวนาซิวหนวดแล้วเองนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวจะใหญ่หน่อยนะครับ ก็ สวยไหมก็สวยนะ มันมันสวยตรงที่มันมันมันมีหนวดนี่แหละนะครับผม มันออกแนวเป็นหนวดหนวดผิวๆหน่อย เดี๋ยววะหายไปแล้วนี่ นะครับผม ด้านลำตัวเขาจะแบบวิ่งวับวิ่งวับเงินเงินและมีขีดดำพาดกลางเลยนะครับ ถือว่าตัวใหญ่ไหมถือว่าตัวใหญ่เลยนะ แต่ ออกแนวใจดีใจดีนะทุกคน ปากมันเหมือนแบบฝักพ้าอย่างนี้เลยนะ ปากมันแบบเหมือนปลามังกรอ่ะ เนี่ยมีหนวดนะครับผม เคียผมสายพันธุ์ต่อไปแล้วกันนะ ไปเร็วๆเลยครับ ก็คือหมอแคะบาดีสนะครับ โอ้โหแจ่มมากอ่ะโหแอบแล้ว นี่คือตัวที่แจ่มที่สุดในตู้เลยนะหมอแคะตัวนี้ ไม่รู้ว่าทำไมมันสีมันไม่เหมือนเพื่อนเขาเลยนะ เพื่อนคนอื่นเขายังมีสีอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ไม่รู้ไปว่าสีมันแดงแดงนะครับ มันน่าจะเหมือนปลาอื่นๆแล้วนะครับ ที่แบบมีสีทั้งสีจืดๆแล้วก็มีสีแบบเฟี้ยวๆนี่นะผมเป็นหมอแคะบาดีสนะครับผมนี่ นี่เลยโดนโดนโดนดูดติดกองอยู่ มันไอ้พวกนี้มันชอบอยู่น้ำไม่แรงเท่าไหร่เดี๋ยวผมต้องย้ายหน่อย แต่ก็ยังไหวอยู่ไอ้พวกนี้มันอึดนะครับอึดมากๆตระกูลปลาหมอนี่อึดชิบหายเลยนะทุกคน คือแบบเลี้ยงแบบไม่มีออกซิเจนเลี้ยงแบบกันดารกันดามยังรอดนะนี่ตัวแจ่มที่สุดในตู้ผมเลยผมจะใส่ในตู้ สักตัวหนึ่งนะนี่เพราะตัวนี้มันแจ่มมากทุกคนโอ้โหสีแบบ เกินเบอร์มากอะตัวเนี้ยนะครับ ปลาหมอมันก็คล้ายแบบลูกปลานิลนี้นะ <laughs> พอดูทรงมันนะครับแต่มันก็คือปลาหมอแหละก็คือใครชอบกระโดงแบบเห็นไหมมันเหมือนปลาหมอ อันนี้เขาชื่อปลาหมอแคะพม่านะครับ มันจะออกแบบเป็นแนวจุดๆเป็นมุกๆหน่อยครับ ส่วนตัวนี้นะไม่รู้ทำไมมันสี น่าจะเป็นช่วงฮีทเขาแหละนะครับ สีนั้นไม่เหมือนคนอื่นนะตัวนี้เท่มากครับเท่สุดไปแล้ว เท่โคตรๆอ่ะดูดิ โอ้โหเครื่องนี่แบบครบเลยเนาะตัวนี้เฟี้ยวมาก นะครับผมอามามาแซมๆนิดนึงคือ กริมมุกนะครับ <coughs> ปลากริมมุกโอ้โหตอนนี้ผอมมากนะครับ คือก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับ ว่ามัน โดน เป็นปลาแบบค้างสต็อกของอาผมไว้ นี่โอ้โหหมอบาดิสตัวนี้แบบ อือ เครื่องครบจัดนะครับใครชอบปลาหมอแต่ชอบแบบ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากนะครับเลี้ยงในตู้ไม้น้ำได้อย่างเงี้ยนี่แบบแจ่มมากเลยนะพวกนี้ โคตรดีอ่ะสีนี้ดีมากเลยนะสีตัวนี้สองตัวนั้น มันก็ดีทุกตัวทุกคนแล้วแต่ทรงว่าใครชอบแบบไหนนะครับ เนี่ย นะ โคตรแจ่มนะครับผมมันก็จะซุกอยู่ตรงนี้นะมันพิง มันไม่ได้เป็นไรนะทุกคนมันพิงหินเพราะว่า กระแสน้ำตู้นี้มันแรงไปหน่อยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปต่อนะครับ ไปต่อไปก็คือมีปลาเล็กว่ะ ปลาแพะ ไอ้ปลาไอ้โหโคตรเท่เลยว่ะให้ดูทีนึง โอ้โห เริ่มหลงรักปลาหมอแล้วไงไม่รู้ว่ะ โคตรเท่เลยนะปลาหมอตัวนี้ นะครับนี่มะไฟมะไฟเท่มากนะครับผมโคตรชอบเลยมันออกแนวแบบทรงสปอร์ตอะ ไม่น่าจะมีเลยนะ ที่จริงในมีปลาขาวด้วยนะแต่ไม่รอดเลยสักตัวเลยนะครับ เออมามาเนี้ยหมดแล้วทุกคน นะครับผมเพิ่งมาได้เมื่อเช้านี้นะครับแล้วก็ใส่ตู้แล้วก็ไปทำงานเลยนะครับผม ก็มีตัวที่อ่อนแอบ้างนะครับผมแต่ส่วนมากเราจะ ครบองค์ประกอบโอ้ตัวนี้โคตรสวยเลยเนาะเดี๋ยวจะเอาไปใส่ตู้ ลำธารนะครับ มันมีที่แอบอยู่ นะ โอเคผมเดี๋ยวเรามาให้อาหารดีกว่ามันไม่ได้กินอาหารมาแบบโคตรนานเลยนะผมจะให้แบบไม่เยอะมากนะครับเพราะว่า ไอ้พวกปลาที่แบบ อดอาหารมาอย่างเงี้ยต้องแบบค่อยๆทยอยให้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะท้องอืดได้ง่ายๆเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาให้ที่ผมให้นะครับก็จะเป็น ที่บด <laughs> ที่บดอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะมีจำหน่ายเลยนะ เพราะว่ามันใช้ได้ผลแบบเฟี้ยวฟ้ามากอะเนี่ยจากเม็ดใหญ่ๆเงี้ย บดเลยแค่นี้ เป็นผงเลยเว้ยคือปลาแม่งแบบไม่ทันได้ย่อยอะ <laughs> มันก็ดีสำหรับปลาที่แบบย่อยยากๆนะพวกปลาที่แบบ เขาเรียกอะไรที่แบบ เอาง่ายเลยมันก็เหมือนโจ๊กอะทุกคนเหมือนคนกินข้าวสวยกับโจ๊กอะโจ๊กก็ยังย่อยง่ายกว่า <laughs> ระบดไปให้มันเลย ครับกดอย่างเดียว ปรับความละเอียดได้นะครับแล้วผมจะมีจำหน่ายด้วยเดี๋ยวมารีวิวจริงจังอีกทีนึงกัน นี่ผมให้อาหาร นะครับไอ้พวกไอ้พวกนี้มันกินง่ายอยู่แล้วนะครับ ปลาไทยไม่ไม่ค่อยเลือกกินเท่าไหร่นะครับแต่ต้องให้แบบพอดีพอดีนะปลาไทยรู้สึกท้องอืดง่ายกว่า ชาวบ้านเขาไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน นะเดี๋ยวให้อีกสักทีหนึ่งนะครับ เพราะอาหารเราเป็นอาหารบดมันไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ โอเคมานี้แล้วกันนะครับ ปิดไปก่อนนะไว้ใจไม่ได้พวกนี้ โดดเก่งมากนะครับ ผมใช้แบบนี้ปิดเลยนะ แบบเป็นช่องเป็นช่องผมเห็นบาง เห็นเห็นในกลุ่มนะ แบบมันติดช่องตายอะทุกคน คือแบบที่กั้นช่องเนี้ย ไอ้ปลามันเป็นเสียบตรงช่องแล้วก็ตุยโหแบบเวรกรรมจริงๆนะ อุตส่าห์มีที่กั้นให้มันแล้ว แบบนี้ปลอดภัยกว่าเยอะ ดีนะผมใช้แบบนี้นะ ไม่น่าเป็นห่วงเลย ออกไม่ได้แน่นอนนะแบบนี้ นี่นะครับ กินอาหารไปเรียบร้อย กินอาหารไปนิดนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาให้ทยอยให้เรื่อยๆนะครับ นี่ไอไอตัวใหญ่ผมไม่รู้จะไว้ไหนเลยไว้นี่เลยนะครับ แอบเสียงโล่งกันนะ แต่มันแข็งแรงนะพวกนี้แข็งแรงแล้วนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะย้ายให้มันไปอยู่ตู้ยาตู้ยาวแหละนะครับเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวดูท่าทีมก่อนนะครับ วันนี้แล้วกันนะทุกคนวันนี้มา พามารับชมปลาไทยไทยนะครับในนี้แล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาชมอีกรอบนึงนะ นะผม ซิลไม่ใช่ซิลปลา มะไฟนะครับผมมะไฟเท่มากนะครับ อารมณ์แบบโอเดซ่าบาร์เมืองไทย <laughs> เออแม่งแม่งแม่งทรงเดียวกันเลยนะจริงๆนะครับ แล้วก็ หมอแคะบาดีสนะหมอเลดบาดีสไม่ใช่เลดบาดีสนะเป็นหมอแคะพม่า แล้วมีกิมมุกนะสองตัวผอมมากโอเคเราค่อยขุดมันนะทุกคน แล้วก็มีซิวกุหลาบนะครับนี่กุหลาบเท่มากโคตรเท่เท่จริงๆนะกุหลาบเนี่ยซิวกุหลาบเนี่ยถ้าใครสนใจนี่ ทักสอบถามได้นะแต่ผมไม่อยากจะส่งนะพวกซิวกุหลาบนี้มันอ่อนแอมากเลยนะทุกคน คือแบบใส่ถุงส่งแพ็คต่างจังหวัดเงี้ยมัน มันโอกาสรอดค่อนข้างน้อยนะครับ นี่แล้วก็มะไฟนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวผมลาไปก่อนนี้ดีกว่านะวันนี้มาอวดนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวใน อี พี หน้าต่อไปนะผมจะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนน้ำสักหน่อยนะครับหลังจากที่แบบ ผมว่าผมน่าจะรู้พอสมควรนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงการเปลี่ยนน้ำสักหน่อยนะว่า เปลี่ยนน้ำเยอะไม่ใช่ว่าจะดีอย่างนี้นะครับผม <laughs> ผมว่าทุกคนหลายๆคนน่าจะเคยพลาดมาแล้ว ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับใน อี พี หน้านะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนดีกว่าอย่างนี้นะโอเค อี พี นี้มาจบ อี พี นี้ก็ดีกว่ามาอวดปลานิดหน่อยนะครับเพียบเลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็ทักสอบถามในไลน์มาได้นะครับปลาในนี้ผมก็จำหน่ายหมดนะครับก็แบ่งปันพี่ๆน้องๆที่อยากเลี้ยงนะครับแต่ผมบอกก่อนนะผมยังไม่ส่งนะปลาแบบว่ายเร็วกลางน้ำอย่างนี้นะครับเผื่อใครอยู่แถวกรุงเทพก็ มา รับน้องไปเลี้ยงได้นะครับก็คือจำหน่ายนะครับผมจำหน่าย ราคาเป็นกันเองนะครับโอเคผมลาไปก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับ นี่ โคตรเท่นะครับ โอ้โหมะไฟนี่เฟี้ยวจริงนะ น่าไปลงตู้มาก ครับ ไอซิวหนวดนี่ก็ใหญ่ใหญ่นะครับ โอเคผมไปละ